น่าโอเครอนานพอสมควร อืม แต่งมี perk ไหมล่ะ perk ไม่มี ไม่ได้เอาเก็บไว้เป็นเผื่อของคนหมดเลย ทักษะโอเค น่าจะได้เอา perk มาเพิ่มนะ โอเคพร้อม ว้าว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  เบลพร้อมเชือดแล้ว เอาไม่ใช่ไม่ใช่ เห็นผีนะแต่ก็รอนานนะผี ถ้าใครเล่นเป็นผีนี่รอนานนะบอกเลย ค้นหาห้องประมาณสักสองนาทีไม่ก็หนึ่งนาที ถ้ากดคนนี้กดมาปุ๊บเข้าได้เลย ป้องป้องป้องพิธีกำจัดผู้รอดชีวิตทั้งหมด มา อ๋อด่านวัดปะเป็นผีด่านวัด มีคัตเตอร์พร้อมแล้วนะชับชับมือซ้ายขวาด้านหลัง เอ้า กดผิดกดผิด อ๋อได้แค่เดินละเนี่ย อ๋อ บี เค บี ไปไหนครับ ค่อยๆเดินนะเนี่ย เอาเอาหมดแล้วยัง stamina นะฮะ หมดแล้วยัง stamina นะฮะ อ้าว สวัสดีครับ อือหือ คิดถึงกันหรือเปล่า อืม ไม่รอดหรอก <laughs> โอ้โห โดนสำลี บี เค บี เค บี สิครับรออะไร สองเลยสองละสองรอบละ ก๊อกก๊อกกอกก๊อกก๊อกเปิดประตู แอบอยู่หรือเปล่า เอ้า อืมทำอะไรครับสังหารมั่งเลยเอ้ยอัปเดตใหม่วะ มีรู้สึกมันดีขึ้นนะเนี่ย Hello motherfucker เอ๊ไปไหนล่ะครับ คนสวยเป็น เฮ้ย เออเฮ้ย บี เค บี ก็ใช้ไม่ได้ ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู มันตรงไหนบ้างวะ อ่า ตรงนั้นใช่ไหม นั่นไง รอยเลือด ไปไหนอ่ะเห็นรอยเลือดอยู่นะ เอ้าหายไปไหนวะ อืม โอ้โหตัวฝัด อ่า โมโหแล้วนะ อืม โมโหแล้วนะ อ่าสำลีอย่าอย่า ทันผมทัน เอาไปไหนวะ มันไง กำลังสวดอย่างเมามัน สวดอย่างเมามันเลยนะเนี่ย วิ่งไปนะนางตัวดี หืมปักว่ะ เอ้ยเรียบร้อย อ่าสองศพ ใช่ไหมเออไปแล้วหนึ่งคน โอเคไปดูที่เดิม อติแล้วดีกว่า แน่อะ มาเล่นกันเถอะ มาเล่นกัน มาเอาเอา เนาะจะถ่วงเวลากูใช่ไหม หืมหืม มาแล้วไงจะมาอีกแล้วอะไรล่ะฮะ Hello motherfucker สำลีหรือเปล่า หืมหืม หนีได้หนีไป หนีได้หนีไปก็ยังว่า <laughs> หนีได้หนีไปนะครับ อ่า เฮ้ย อืมหืมหืม จะไปไหนงั้นเหรอฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเอาเฮ้ย ให้เวลานะกูให้เวลานะ เห็นนะ เหยื่อที่น่ารักของฉัน อืม ไม่มีที่จูงแล้วสิ อ้าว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  เนาะยังมีเวลานี้อ่ะโอเค อ่า โอ้โห อย่างนี้ก็ขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ โอ้ รับมือยากนะเนี่ยผีเนี่ย แฮ่ อ่าสวดกันอย่างเมามันเลยนะข้างบนเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ยเหี้ยรับมือยากว่ะ อยู่ไหน อ๋ออย่าสวดนะสู อืม นี่อีกละสำลี โอ้โหสองว่ะ อ๋อทนไม่ไหวแล้ว ไม่นะ ข้าจะโดนปราบแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม อืมมาดิมาดิฮะมา อยากพร้อมปราบไม่ใช่เหรอฮะ มาสิ อืม ไปไหนหมดวะไม่ใช่มันเตรียมออกจากนิวรณ์หมดแล้วนะเนี่ย ประตูนิวรณ์ข้างล่างเปิดแล้ว โอ้ โอ้ กล้าขนาดนี้เลยโอ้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 เยอะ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  โอ้ย อืมเสร็จหนึ่งเสร็จหนึ่ง อ้าวจิมมูเป็นพลาดอย่างร้ายแรง อ้าวเสียงเสียงอยู่ ไปไหนสู อืม เออ อะไรล่ะอู้อู้ตายกูตายกูตายอ้าไม่นะ โถ่เอ้ย มันต้องเล่น skill หลากหลายใช่ไหมถึงจะล้มได้ ใช่ถ้าที่สามารถที่คนจะชนะได้ก็ต้องเป็น skill ที่หลากหลาย เล่นแบบเดียวนี่ตายอย่างเขียด โอเคผมยอมรับผมยอมรับ ถูก อุตส่าห์ไล่ฆ่าทั่ว map เฮ้ยได้เยอะอยู่ฆ่าไปสองศพนั่น สี่ร้อยอ่ะอ่าเป็นไง โอเคไปซื้อ perk สลับคนก่อน